สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลามในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงรับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลามพร้อมด้วยเจ้าชายอับดุลมาตินอิบนีซุลตันฮาจีฮัสนันบนเกียมูอิซัดดินวัตละพระราชโอรสในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล ในโอกาสนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเคยเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปทรงร่วมพระราชพิธีรัชดาภิเษกของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลามพระองค์ที่ ยี่สิบเก้า เมื่อวันที่ สี่ถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลามทรงเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยในฐานะพระราชอาคันตุกะและเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหลายครั้ง และเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังทรงรับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลามและเจ้าชายอับดุลมาตินอิบนีซุลตันฮาจีฮัสนันบนเกียมูอิดซัดดินวัดดอละในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินและเสด็จเยือนประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกครั้งที่ ยี่สิบ เก้า ณ กรุงเทพมหานคร นับเป็นความสัมพันธ์ที่แนบแน่นในระดับพระราชวงศ์ของทั้งสองประเทศ ประเทศไทยและบรูไนดารุสลามสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด การเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการครั้งนี้จึงนับเป็นเหตุการณ์สำคัญเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบ สี่สิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างทั้งสองประเทศและเป็นโอกาสอันดียิ่งที่ทั้งสองประเทศจะได้กระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นและขยายความร่วมมือในด้านต่างๆเพื่อประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความร่วมมืออาเซียนโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนอุตสาหกรรมฮาลาลการท่องเที่ยวและการพัฒนาด้านการเกษตรให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่หกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา เก้านาฬิกาแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงเปิดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่หกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและศูนย์ภูมิศาสตร์โอลิมปิกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด เมษายน ถึง สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแข่งขันและคัดเลือกนักเรียนซึ่งจะเป็นผู้แทนประเทศไทยจำนวน สี่ คนไปแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ ยี่สิบ ณ สาธารณรัฐไอร์แลนด์ ซึ่งการแข่งขันมีนักเรียนตัวแทนจากศูนย์ภูมิศาสตร์โอลิมปิกทั่วประเทศจำนวน สิบห้า ศูนย์ประกอบด้วย ศูนย์โรงเรียน แปด ศูนย์ ศูนย์มหาวิทยาลัย เจ็ด ศูนย์ รวม หนึ่งร้อยสาม คน โดยเกณฑ์การตัดสินจะใช้หลักเกณฑ์เดียวกับการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับนานาชาติ ใช้เวลาสอบ สาม วันใน สาม หัวข้อเรื่องได้แก่ภูมิศาสตร์กายภาพ ภูมิศาสตร์มนุษย์ และภูมิศาสตร์เทคนิค ซึ่งกำหนดให้โจทย์ในข้อสอบและการตอบข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนที่จะไปแข่งขันในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างการแข่งขัน ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาและยกระดับการเรียนการสอน วิชาภูมิศาสตร์ของประเทศต่อไป โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการแข่งขันความว่า สาขาวิชาภูมิศาสตร์ช่วยให้เราสามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลก ทั้งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้น เมื่อนำความรู้ทางภูมิศาสตร์แขนงต่างๆ ไปบูรณาการกับศาสตร์อื่นเช่น ปฐพีวิทยา อุตุนิยมวิทยา สังคมวิทยา การแพทย์หรือศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวข้อง จะช่วยให้เกิดความรู้ความเข้าใจปรากฏการณ์นั้นๆ รวมทั้งผลกระทบที่มีต่อโลกและมวลมนุษยชาติ เพื่อจะกำหนดแผนในการรับมือและแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสม ขอให้นักเรียนทุกคนมุ่งมั่นในการฝึกฝนตนเอง ไม่หยุดที่จะพัฒนาตนด้วยการแสวงหาความรู้ เพื่อให้เกิดความรอบรู้ความคิดและทักษะที่จะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าเมื่อสำเร็จการศึกษาขั้นสูงแล้ว นักเรียนทุกคนจะสามารถเป็นกำลังของชาติได้อย่างเต็มภาคภูมิ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานทางวิชาการของนิสิตและคณาจารย์ ภาควิชาภูมิศาสตร์และสังคมศาสตร์ ที่ประยุกต์แนวคิดทฤษฎีทางภูมิศาสตร์และเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ ในการวิจัยเชิงพื้นที่ในส่วนต่างๆของประเทศไทย ที่สะท้อนกระบวนการเรียนรู้จากการลงมือทำเพื่อผลิตบัณฑิตผู้มีความรู้ความสามารถ และทักษะในการประยุกต์แนวคิดทฤษฎีทางภูมิศาสตร์และเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ สามารถอธิบายปรากฏการณ์เชิงพื้นที่ที่เกิดขึ้นบนโลกได้อย่างถูกต้อง นอกจากนี้ได้พัฒนาระบบฐานข้อมูลของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในพื้นที่ต่างๆ นำเสนอแบบออนไลน์ เพื่อให้เยาวชนเข้าใจในศาสตร์พระราชาที่พระราชทานให้กับประชาชน
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังท่าวาสุกรีในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ผู้แทนพระองค์ปล่อยโคหนึ่งคู่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่นายทองนุ้ยยังดีเกษตรกรจากตำบลกลางดงอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยเพื่อนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ พร้อมกันนี้ได้ปล่อยนกประหลอดหัวโขนจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัวกลับคืนสู่ธรรมชาติและปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด เก้า ชนิดที่กรมประมงจัดถวายประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาโพงปลาเทโพและปลาชะโอนจำนวน สี่แสนเก้าหมื่น ตัวลงแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้เจริญเติบโตรักษาความสมดุลห่วงโซ่อาหารและเพาะขยายพันธุ์ตามธรรมชาติต่อไป
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในการเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระชันษา สิบเก้า ปี โดยมีนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีดังกล่าวจัดโดยกระทรวงมหาดไทยสำนักพระพุทธพระพุทธศาสนาและมหาเถรสมาคมโดยวัดในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยทั้งส่วนกลางกรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาคได้ร่วมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาในวันและเวลาเดียวกันมีส่วนราชการทุกภาคส่วนและประชาชนเข้าร่วมในพิธี
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารปัจจุบันทรงมีพระชันษา สิบเก้า ปีทรงศึกษาในระดับเกรด สิบสอง ณ โรงเรียนวอลดอร์ฟชูเล่อิสทอลสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีทรงโปรดวิชาศิลปะภูมิศาสตร์การปกครองรวมทั้งการศึกษาด้านศิลปะและวัฒนธรรม ในยามที่ทรงว่างจากการศึกษานอกจากจะทรงออกกำลังพระวรกายแล้วยังทรงสนพระทัยด้านการเกษตรทั้งการเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่และเลี้ยงผึ้งทรงเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์เพื่อนำเทคโนโลยีด้านการเกษตรสมัยใหม่มาปรับใช้กับการเกษตรของประเทศไทย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทรงตั้งพระทัยศึกษาและทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกับทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร ในช่วงปิดภาคเรียนทุกครั้งจะเสด็จกลับประเทศไทยเพื่อโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆรวมทั้งการปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์อันเป็นการแบ่งเบาพระราชภาระของสมเด็จพระบรมชนกนาถ การเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณพระอารามหลวงที่สำคัญทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ทรงร่วมกิจกรรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาวัดและชุมชนทรงเป็นต้นแบบของเยาวชนในการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอันเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทรงได้รับการปลูกฝังตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระจริยวัตรอันงดงามที่ปรากฏชัดอีกอย่างหนึ่งคือทรงมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา เมื่อทรงมีโอกาสจะเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลและทรงสนทนาธรรมกับพระเถระชั้นผู้ใหญ่อยู่เสมอทรงโปรดการสนทนาธรรมในทุกครั้งจะทรงซักถามถึงข้อสงสัยต่างๆด้วยความสนพระทัย นอกจากนี้ยังโปรดที่จะเสด็จไปทัศนศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎรในแต่ละภูมิภาค ดังเช่นการเสด็จไปทัศนศึกษาที่จังหวัดอุบลราชธานีในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานสวดมนต์และทรงสมาธิณวัดป่าหลายแห่ง ได้ทอดพระเนตรถึงความลำบากของพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบภายในวัดป่าซึ่งไม่มีไฟฟ้าใช้เส้นทางคมนาคมยากลำบาก ด้วยทรงเลื่อมใสศรัทธาจึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการติดตั้งระบบไฟฟ้าและปรับปรุงถนนทางเข้าวัด รวมถึงสนพระทัยเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวนาโดยมีพระสหายจากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเข้าร่วมศึกษาด้วย ทำให้ทรงเข้าพระทัยในวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรและทรงตั้งพระทัยที่จะส่งเสริมและพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น ด้วยพระจริยวัตรอันงดงามและด้วยน้ำพระทัยที่มุ่งมั่นในการปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรสะท้อนถึงพระปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารอย่างแท้จริง
วันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ